ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งสถานที่หม้องใหม่ครับ อ่า มื้อนี้เล่นอยู่รัตนบุรี สถานที่กว้างขวางครับ ที่มันเริ่มดีดีด้วย ลาดเอียงลงไปทางเพียครับ ลาดเอียงลงมาทางเนี้ย เมื่อวานนี่ก็บ่ตก เพิ่นว่า ทางผู้จัดเพิ่นว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ตกนะครับ การเตรียมการอย่างดีเลยครับ อ่า ผู้จัดเพิ่นก็เลยเอิ้นมาปรึกษาว่าที่เอาแบบใดดีหมอลำ ตั้งมุมใดดี ค่อยได้คนหลาย ความคิดเห็นเจ้าภาพ ตอนแรกบอกว่าอยากให้ปิดมุมนี้ เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้มันเป็นจัตุรัสอยู่ครับ เพิ่นอยากให้ปิดมุม ผม ผมเลยแนะนำเพิ่นว่า เวทีเรามันใหญ่ มันกว้าง การที่อิไปปิดมุมน่ะ ผมต้องเอาเวทีกระเถิบออกมาจากสามเหลี่ยมนั่น ออกมาไกลพอสมควรเนี่ยครับ มันจั่งอิตั้งเวทีได้ แล้วเราสิเสียพื้นที่ตรงมุมนั้นน่ะ ไปซื่อๆ เสียถิ้มไปซื่อๆ แล้วการอ้อมสังกะสี เขา เขาก็บ่ได้อ้อมเป็นแนวอันไปจั่งซี้นะ ไปตามที่ แนวอัน แนวเขาอ้อมตามหน้า หน้าเวทีเนาะครับเนาะ อ้อมจัตุรัสไป ไปตามหน้าเวที ขนานไปกับทางหน้าเวที ในความคิดของผู้จัดอะเพิ่น เพิ่นสิเอ๊ะ อ้อมไปพู้น อ้อมไปทางพู้นน่ะครับ แล้วมันบ่ตรง มันบ่ตรงกับลักษณะของเวทีที่ตั้งอยู่ เหมือนมันหลอกๆกันนะครับ พี่น้องคิดภาพนำผมออกบ่ครับ สมมุติเวทีเราตั้งอยู่หม้องพู้น มุมพู้น แต่เพิ่นได้อ้อมสังกะสีไปจั่งซี้ ไปนำแนวรั้วแนวหยังน่ะ ผมเบิ่งแล้วมัน มันเบิ่งบ่ดี บ่งามปานใดครับ รถทีมงานเราก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ เป็นลำดับ ผู้ใดยังบ่ทันได้ฮอดหน้าที่ก็อยู่หม้องพักก่อนครับ เราพักอยู่วัดสว่างเมื่อคืนนะครับ วัดสว่างบ้านผือ ที่หลับที่นอนก็ดีดีครับเมื่อคืน อ่า แล้วผมก็เลยแนะนำผู้จัดว่า พื้นที่เรามันกว้างขวางอยู่ครับ ผมอยากกระเถิบเวทีน่ะ ให้ไปชิดๆพู้น ชิดแนว แนวรั้วมุมพู้น เพราะว่าเราที่บ่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นอยู่แล้ว มุมทางหมอลำอยู่มันเป็น อันนั้นคือทั้งชิดมุมทั้งหมอลำนั่น <laughs> ว้ายแย่งกันป่ายุทธ <laughs> รถป่ายุทธครับผม เพราะว่าทั้งพุ่น สังกะสีครับมันแอมไปชิดทั้งพุ่นอยู่แล้วครับ มันมันคนรถที่อย่างที่ใส่ประโยชน์อย่างบ่ได้เลยบัดทีเนี่ยที่จอดรถจอดอย่างก็บ่ได้ เพราะว่าผู้จัดเพิ่นเป็นผู้จัดใหม่ครับ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีอย่างแนะนำแน่ เพราะว่าอันนี้นั่นก็เป็นเที่ยแรกผู้จัดว่าครับ ครับจังซี่ล่ะป่าจังงาม
แต่ว่ารถรถซุมเฮาอยู่ทั้งพุ่น
ครับ ผู้จัดเพิ่นเตรียมไว้ให้อันแล่นนำถนนไปพุ่นนะครับ
เด้
ครับถึงไปพุ่นล่ะ เพิ่นน่ะอยากอ้อมสังกะสีเบิดเลยเนี่ยเวิงใหญ่ๆเนี่ย
เออ เออ
แต่ผมว่ามันมันกว้างโพด
เอาอันนั้นเป็นศูนย์เล็กๆก่อน กว้างโพด
มันกว้างโพดแล้วครับรถสังกะสีมาสองสามคันพุ่นมัน
คุณแล้วแต่ว่าก็บ่หลายเด้อล่ะเวทีเฮามาพี่ไปนี่ได้เด้
อ้อมปานนั้น ได้ครับเวทีเขาสุดอยู่หม่องอันแป๊บ พี วี ซี นะ <laughs> ผมวางไว้นั่นน่ะ
เด้
ครับเวทีใหญ่
มาเต้น เต้นเฮาสิอยู่ไสเต้นหมอลำอยู่ไส
หมอลำเพิ่นอ่าเต้นก็มีอยู่ผมเหลือพื้นที่ไว้ข้างหลังไว้อยู่ครับเพิ่นอยากให้หมอลำไปโซนอยู่กับไอ้หลังคาพุ่นน่ะป่ะ
สิได้แล่นขึ้นแล่นลงเด้ซุมแดนเซอร์น่ะห่วงซุมแดนเซอร์เขาซุมหมอลำบ่ได้ห่วงเขาแล้ว
ครับ แดนเซอร์อัน ข้างใต้ผมเตรียมไว้อยู่ครับ
แสดงว่ารถเขาเสียบคนนี้มาเต็มบ่
เสียบเข้าข้างก็ได้ครับ
เออ
พื้นที่มันกว้างดีอยู่
รถบัสถึง
ข้างถึงก็ได้ครับ
รถบัสถึงทางโน้น
ครับขึ้นถึงพุ่นก็ได้
ศาลาเนี่ยของเขาติเพิ่นยกให้เขาติ
แม่นครับของเขาครับ แม่น
โอ้มันเป็นศูนย์เล็กๆบ่
บ่ครับของเขาอยู่นอกนอกศูนย์แล้วครับหลังคานั่นน่ะ
อันนี้เป็นหยังเป็นบ้านส่วนตัวเพิ่นติ
ส่วนตัวครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้อยู่
ครับ ศูนย์อยู่แค่ท้ายรถกระบะนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้อยู่หั่นคือประสานแล้วว่าเขาอยู่ได้
ครับอยู่ได้น้ำของศูนย์เนี่ยก็คือ เพิ่นบอกว่า ศูนย์เพิ่นใช้น้ำฟรีอยู่แล้วใช้น้ำเลยว่าซั่นเพราะว่าเขาเช่าพื้นที่แล้ว
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแต่น้ำท่าใส่ทั้งนี้จ้ะ
ครับ เพิ่นกำลังไปหาถังมาให้
บ่ลมมื้อนี้มันตกก็เล่นได้
บ่ครับ เล่นได้ มันมันเริ่มดีอยู่มัน
เออ เพราะฉะนั้นฝากบอก
งามงาม
เอฟ ซี นำเด้อ
ครับ
ที่เบิ่งอยู่นี่เอิ้นกันมาพี่น้องสนามหม้องนี้บ่จืดบ่คือซุมื้อบ่คือซุมื้อแม่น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 ตกส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็เล่นได้
เมื่อวานเพิ่นบอกบ่ตก เม็ดเดียวก็บ่ลง
จากเฮายินแล้ว
อยู่เนี่ยครับเขาแล่นมาร้อยแปดสิบโลจากพุ่น
อ๋อแม่นบ่แม่นเพิ่นบอกผมนำทางมาตลอดผมจับกลุ่มมาขับทางนี่มาฮอดแยกกันอิหยังก็สีขอสีขอติแยกแยกทางแยกจากสนมมาน่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่แล้วเขามานี่บ่ตกจักเม็ดเลย
เพิ่นก็ยังว่าโอ้
แต่ว่าจากหันท่วมทงไปหมดเด้
<laughs> ท่วมท้งหมดเลย
<laughs>
โอ้ไปรถเหยียบกบตายบักหลาย ผมเสียดายว่าซั่นโอ
แม่นตัวหนึงแม่ข่อยว่ามัน้ซ้ำที่เดี๋ยวมันเพื่อบ่โพดนะพี่น้องเด้อ
บักใหญ่หลายขาวขาวจันพัน
แม่นบ่ขาวจันพานอยู่
ครับ
เพราะว่าคันแม่นมันอุ้มขึ้นรถวะ
โอ้
ทีมงานต้องมาจมนี่ออกก็เดี๋ยวไปหาแนวกินใส่ท้องจังบาทหนึ่งสักวัน
ครับ
โอ้คุณอ่ะจะได้ยังสิตก
<laughs>
เห็นไป
โอ้ปักไว้อ้อมแล้วผมถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้ว ผมแนะนำผู้จัดว่าเฮาเฮาเฮาฟังเนี่ย ถ้าเฮาเบียดไปฟังพุ่นหลายๆ สังกะสีเฮาก็สิมาตกแค่เนี่ยครับหม้องปายุทธแล้วซี่เนี่ย เขาจะได้มีพื้นที่ให้รถแม่ค้า รถครับ รถแม่ค้ากับอีหยังน่ะได้ได้อยู่ตั้งแต่ประมาณเนี่ยครับ หลังรถ หลังรถประยุทธ์เนี่ย เป็นต้นไป แต่ผู้จัดน่ะตอนแรกความคิดเพิ่นน่ะที่ปิดถนน ผมเลยว่าอันถนนน่ะเป็นหยังคือบ่เอาให้คนที่มาเบิ่งหรือหยังน่ะ สัญจรก็คือถ้าผู้ใดเข้ามานี่ เอ้ย รถหม้องทางนี้เต็มก็แล่นเตลิดอ้อมหมู่บ้านไป ก็ยังวนกลับมาหาหม้องจอดใหม่ได้ ความคิดผมที่ผมแนะนำเพิ่นไปนะ จากประสบการณ์ที่เขาผ่านมาเนาะ ปัญหามันที่มันเกิดจากรถติดรถหยัง พอเข้าก็บ่ได้ก็ติดขัดกันไป ผู้จัดเพิ่นก็มาเว้าบอกผมว่า ความคิดแม่นั่นคือที่เอารถจอดไว้เทิงถนน ผมเลยว่าถนนนั้นเป็นเลนสวน อุบัติเหตุมันเกิดง่ายง่ายเด้ อันบางทีคนมาเที่ยวงานเนาะ มันก็มีคนกินคนบ่พี่น้อง แต่ส่วนหลายก็กินละ ถนนแคบๆหลายๆกะ มัน มันก็เป็นห่วงกันเนาะ แต่เพิ่นก็เตรียมสถานที่จอดรถไว้ให้อยู่ครับ อยู่ทางพุ่นก็มีสอง สองจุด มีป้ายบอกอยู่ มีอปพลเตรียมสแตนบายไว้อยู่ครับ เพิ่นมีคนโบกรถโบกลาให้อยู่ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเพิ่นได้บ่เนี่ยใหญ่ใหญ่ครับ อู้ยาวไปฮอดพุ่นล่ะครับว่าที่ฟ้าวตั้งเวทีได้พาลูกน้องบ้านป่าซะเนี่ยก็เลยแนะนำผู้จัดเพิ่นแบบนั้นแหละครับ เพิ่นก็บอกมีหยังก็แนะแนะนำมาโลด พวกเจ้าไปงานหลายแนะนำตามมาโลดเดี๋ยวเราก็เลยเอาเอาเอาน้ำเจ้าว่าล่ะท่านน่ะเพราะว่าผมบอกว่าที่แอมไว้นั่นก็คนน่ะก็เกือบหมื่นล่ะครับ ที่อ้อมไว้นะแต่ถ้าคนมันหลายกว่านั้นแท้ๆหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นน่ะเขาสังกะสีเขาก็ขยายได้ผมอยากให้คนมาเบิ่งให้นั่งอยู่ใกล้ๆกันอบอุ่นนะครับ บรรยากาศมันจังม่วนหมอลำอ่ะนั่งไกลๆกันบ่ม่วนครับ แต่ละคันก็เริ่มขยับเข้าจุดเจ้าของครับ แต่ละมื้อแต่ละแผนบ่คือกันลางมื้อปกติโดยปกติคือต้องตั้งเวทีก่อน ตู้ลำโพงตั้งทีหลัง เมื่อใดพื้นที่มีปัญหา อาจจะต้องได้ตั้งลำโพงก่อน ตั้งเวทีทีหลังนำก้นไปก็มี เมื่อใดรถเวทีมีปัญหา ตู้ลำโพงตั้งสองข้างท่าเลยก็มีรถเวทีจั่งแล่นกลับเข้ามานำก้น แก้ไขกันไปตามสถานการณ์ครับแต่ละมื้อแนวมันใช้บุคลากรกับยานพาหนะมันหลายเนาะครับเนาะแต่ละมื้อปัญหามาแต่ละอย่างเนี่ยบ่คือกันเลยลางมื้อยางระเบิดลางมื้อน็อตหลุดลางมื้อเพลาขาดลางมื้อล้อหลุดลางมื้อก็ไปหาอันโน้นอันนี้เขา เอิ้นผู้ใหญ่บ้านเอิ้นตำรวจเอิ้นหยังมาคุยกันมาเจรจามันก็ยากดึงเวลาช้าเราบางเที่ยก็รถไปคล้องสายฟืนสายไฟ โอ้ยปัญหาแต่ละมื้อครับนำแก้เอาพอต่อได้ก็ต่อ ต่อบ่ได้ก็ให้เพิ่นไปซื้อสายมาก็จ่ายค่าช่างค่าหยังไว้ครับเฮ็ดจั่งใดเราสิไปให้ทันงานก็แก้ปัญหาเอาแต่ละมื้อครับผมคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องในพา วางจุดวางหยังให้ลูกน้องอีได้ลงของลงหยังครับผม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ